สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้เราได้รับของฝากจากน้องสาวที่น่ารักของเรา ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่น การุณจากแฟนเพลง <laughs> พี่แสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ เฮ้ย ร้องให้จบแล้วกัน น้ำใจ ไมตรี จากแฟนเพลงทุกทุกที่ปราณี ลังไหล พร้อมไหมล่ะ <laughs> ต้อมขอฝากน้ำชดาพรเอาไว้ โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป พอแล้วเลิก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 มาดูกันว่าน้องบีให้อะไรมาเป็นน้องสาวที่น่ารักมากเลย คือน้องบีจะคอยส่งนู่นส่งนี่มาให้เรา คือบ่อยมากแต่เราไม่ค่อยได้ทำคลิป เพราะบางครั้งน้องบีเขาไม่ให้ทำ <laughs> น้องบีเกรงใจ ไม่ต้องเกรงใจเนี่ย ดูซิว่าจะส่งดูก่อน เห็นอะไรไหมเดี๋ยวเราจะบอกให้ จากกระบี่แล้วเนี่ยดู นะ นี่คือสิ่งที่น้องบีปลูกเอง นี่ กระหล่ำปลีปลูกเองนะ ให้ดู สุดยอดไหม ปลูกที่ กระบี่ ไปดูที่ช่องน้องบี แล้วทุกคนจะตะลึงมากเลยว่าน้องบีเขาปลูกได้ยังไง แข็งคือหูหนักด้วยนะ คือชั่งกิโลละกิโลกว่า กระหล่ำปลีอะปลูก น้องบีปลูกที่กระบี่ เอ๊ะเราสะกดถูกป่ะกระบี่ <laughs> ก็ถูกเลย เนี่ยหนักไหม ปลอดสารด้วยอ่ะ คิดดูก็แล้วกันดูน้องน้องบีน่ารักมากเลยนะจริงๆโหยังอุตส่าห์ส่งนะ ส่งมาให้พี่กินนะดูสิเนี่ยหนักด้วย คิดดู ปลูกที่กระบี่ ก็หลายๆที่เขาก็สามารถปลูกได้เหมือนกันนะแต่ไปดูที่ช่องแม่บีปลูกผักเอาก็แล้วกัน งามมาก ส่วนมากได้ปุ๋ยขี้ไก่ แล้วก็น้ำหมักที่ทำกันเนี่ย หนักด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวผัดเลยเดี๋ยวผัดให้ให้แม่กิน นี่สุดยอดไหม เดี๋ยวเราจะผัด ดูที่เนี่ย สองหัวได้สองโลกว่าแล้วนะเนี่ย ส่งพัสดุมันก็มี คิดดูอะ น้ำหนักอือหือ สุดยอดไหมสุดยอดไหม น่ารักไหมน้องบีอ่ะ อย่างน่ารักเลยอ่ะ ส่งนู่นส่งนี่ให้พี่ต้อมอยู่เรื่อยเลย เป็นเด็กดีดี น้องบีก็ น่ารักตอนนี้ คลิปนี้เราปล่อยก่อนนะเราจะปล่อยก่อนเพราะว่า อะไรที่มาแบบ ปัจจุบันทันด่วนเนี้ยเราก็จะปล่อยคลิปไปก่อน เฮ้ยเป็นตาฮัก หนักด้วยสิที่สำคัญแน่นๆเลยนะเนี่ย ปลูกได้งามด้วย ลองดูไปดูที่ช่องแม่บีปลูกผักกันนะจ๊ะทุกคนแล้วทุกคนจะต้องตกตะลึง ว่า กะหล่ำปลีสามารถปลูกได้ หลายพื้นที่เออ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูนี่ ทุกคนต้องไปติดกดติดตามนะแล้วจะตะลึง ของเรานี่เคยปลูกกะหล่ำปลีแต่หัวเท่ากำปั้น หัวหัวหัวเท่ากำปั้นมือเราได้มาสามหัวมั้งตอนนั้นปลูกไว้หมองหลังบ้านนู่น เออขุดๆแล้วก็เอา เออ เอาน้ำหมักเศษอาหาร รอง รองก้นก้นหลุมไง เออ ก็ ดูสิ น่ารักที่สุดเลยเดี๋ยวเราให้ดูอะไรนี่กัน ขอบคุณน้องบีมากๆขอบคุณ ที่เป็นน้องที่น่ารักแล้วก็ตลอดระยะเวลา สี่ห้า ปีที่ติดตามน้องบีเป็นคนที่ติดตามช่องเรามา สี่ห้า ปีแล้ว แล้ว คือไม่เคยขาดหายไปไหน <laughs> เหมือนคุณหน่อยอะหลายๆคนนะศิริรัตน์ ออร์แกนิกการ์เด้นหลายๆคนนะยัง มาแบบทักทายหากันเกือบทุกคลิป ทุกคลิปเลยดีกว่า เออ น้องบีนี่ติดธุระนู่นนี่นี่นั่นว่างเมื่อไหร่ก็จะเข้ามาหาเราทุกครั้ง หลายคนคุณหน่อยบ้านไร่ของพยอมศิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้น แล้วก็หลายๆคนเลย แล้วเข้ามาดูแล้วกันที่ช่องเราอ่ะถ้าเห็น คำว่าเกษตรคำว่าปลูกคำว่าไร่คำว่าฟาร์มสามารถกดติดตามได้เลยนะจ๊ะ พวกเราเป็นช่องเกษตรอินทรีย์เด้อ ถ้าใช้ปุ๋ยก็ปุ๋ยออร์แกนิกอ่ะพวกปุ๋ยจากธรรมชาติอ่ะพวกปุ๋ยธรรมชาติ ไม่ให้ดูอะไร ที่เราตัดกิ่ง peanut butter ของน้องหนวดเห็นป่ะ เห็นไหมว่าเขาเริ่มแตกยอด แตกยอดแตกอะไรออกมาแล้ว อันไหนที่แห้งตายก็ไม่เป็นไรแต่ส่วนมากที่ตัดปักอันเนี้ย ก็ติด ติดยอดติดใบแตกยอด หลาย หลายกิ่งอยู่นะน่ะ peanut butter เนี่ยกระถางนี้น่าจะได้หลายกิ่ง คือตัดเอามาทิ่ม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 มาไว้ peanut butter ของน้องหนวด มัมรี่เขาตาที่แอดนครพนมช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะใครสนใจหมอนนอกมันแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอินใครสนใจ fig หรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมรี่เขาตาเที่ยงนครพนมด้วยนะจ๊ะทุกๆคน ไปติดต่อหาซื้อบอนสีไม้ด่างพืชมงคลว่านมงคลได้ พอๆกับช่องคุณหน่อยอ่ะคุณหน่อยก็มีพืชสารพัดชนิดที่จะจำหน่ายเพราะฉะนั้นไปทักถามหาได้เลยว่ามีอันนี้นี่นี่ไหม นี่ก็มะละกอที่เราเพาะจากเมล็ดเพื่อไว้กินยอดใครที่ยังไม่เคยกินยอดอ่อนๆมะละกอลองเด็ดยอดอ่อนๆมะละกอไปกินกับน้ำพริกส้มตำราดน้ำตกซุปหน่อไม้ดูแล้วจะติดใจเหมือนเราเน่ถ้าพี่ติ๊ดพี่สุปราณีวันรักกากิจไม่มาบอกเราเราก็จะไม่รู้นะว่า ยอดมะละกออ่อนๆเนี่ยกินได้ใบมะละกอกินได้อย่างแซ่บเอ๊ะเดี๋ยวกัน ในนี้มันเราปักอะไรไว้นี่ อ๋อนี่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 เห็นนะ อันนี้คือ peanut butter ของน้องหนวดที่ปักไว้ อันนี้แตกใบออกมากี่กิ่งนะเนี่ยหลายกิ่งอยู่นะเนี่ย นี่ด้วย นี่กิ่งนี้ด้วยกิ่งนี้ด้วย เออติดอยู่หลายกิ่งนะ peanut butter น้องหนวดเนี่ย ตัดออกมาทิ่ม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 ไว้ เราเคยบอกเสมอว่าเราไม่มีโอกาสที่จะรู้ว่า กิ่งไหนกิ่งพันธุ์ไหนเขามีความสมบูรณ์เราไม่รู้ ใช่ไหมเราไม่มีห้องแลบที่จะมาดูเนื้อเยื่อด้านในว่าเขาเออมีความสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหนบางทีตัดมาดูสมบูรณ์มากเลยปักแล้วตายหมดเกลี้ยงก็มี หรือปักมาห้าตายสามติดสองปักมาสิบตายห้าติดห้าหรือตายทั้งหมดก็ยังเคยเลยไม่ใช่ไม่เคย เพราะฉะนั้น ความสมบูรณ์ของกิ่งพันธุ์และดินที่ไม่เป็นกรดเป็นด่างจนเกินไปมันก็เนี่ยแหละ มันจะทำให้ เราจะปลูกได้สำเร็จหรือไม่สำเร็จมันขึ้นอยู่กับองค์ประกอบอยู่สองอย่าง เมล็ดพันธุ์ ความสมบูรณ์ของเมล็ดพันธุ์ความสมบูรณ์ของกิ่งพันธุ์และดินจะต้องไม่เป็นกรดเป็นด่างจนเกินไปแต่ อย่างเงี้ยสมมติเนี่ยเนี่ย ดินเหมาะมากเลยที่เฉพาะปลูก แต่ปักแล้ว ตายทั้งหมดห้ากิ่งอันนั้นแสดงว่าอะไร แสดงว่า กิ่งพันธุ์นั้นไม่ค่อยสมบูรณ์ เนี่ย การปลูกพืชผักของพวกเรานะเราปลูกแบบปลอดสารเพราะฉะนั้น เราจะต้องคอยสังเกตเอาที่สำคัญเราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมี ไม่ได้ใช้สารเคมีฉีดพ่นเราก็จะต้องสังเกตพืชผักต่างๆของเราให้ดีๆ พยายามเติมธาตุอาหารในดินพวก น้ำหมักต่างๆเพื่อเขาจะได้ มีจุลินทรีย์ที่ดีมีประโยชน์มาเลี้ยงต้นไม้ต้นพืชต้นผักของเรา โอ้ยนี่ แตกใหญ่แตกยอดใหญ่แล้ว พริกพริกพริกที่ดัดเด็ดยอดมาปักชำโตดีนะเนี่ยพริกที่เด็ดยอดปักชำอ่ะเนี่ยเด็ดยอดอย่างเงี้ยแล้วมาจิ้มลงดินนะ เด็ดยอดแล้วจิ้มลงดินเลยเนี่ยเด็ดยอดแล้วจิ้มลงดิน เพราะฉะนั้นตัดกิ่งพริก มาปักชำติดง่ายมาก ตัดปุ๊บทิ่มปั๊บ เหมือนแบบเขายังไม่รู้ตัวว่าเขาหลุดจากต้นแม่เขา นะตัดปุ๊บทิ่มปั๊บมันจะติดง่ายนะสังเกตดีๆคือเนื้อเยื่อยังไม่ไปไหนเลยเนื้อเยื่อยังไม่รู้ตัว แบบตายไม่รู้ตัว <laughs> เนื้อเยื่อยังเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงลำต้นเลี้ยงกิ่งอยู่นะเนื้อเยื่อยังแบบว่าเออยังมีความสดอยู่ที่ตัดแล้วทิ่มเลย น่ะทำแบบเนี้ยให้ให้ลองดูนะมันจะติดง่ายนะ ตัดปุ๊บจิ้มปั๊บเอากระถางมารองไว้ใกล้ๆกันแล้วก็กดหน้าดินให้แน่นๆเพื่อที่จะไม่ให้มีอากาศเข้าเหมือนการปักชำแบบควบแน่นน่ะแต่ทีนี้ตัดแล้วจิ้มลงดินไปทำแบบตอนเย็นๆนะ เนี่ยทั้งหมดเนี่ยที่เห็นนี่คือ ตัดกิ่งปักชำทั้งนั้นขยายได้ เยอะแยะแต่แป๊บลมอันนี้ก็ไปตัดอีกได้ถ้าเรายังไม่รีบที่จะกิน ไม่รีบที่จะกินผล ของพริกเม็ดพริก เราก็ตัดแล้วก็จิ้มลงดินขยายไปเรื่อยๆจนได้หลายๆต้นแล้วก็ทีเนี้ยเด็ดยอดอ่อนๆเพื่อให้เขาแตกเป็นพุ่มๆแบบนี้ แตกหลายๆกิ่งแบบนี้ เห็นไหมเขาจะแตกหลายๆกิ่ง อันนี้ก็เด็ดเด็ดยอดให้เขาแตกอีกก็ได้ เดี๋ยวเขาจะแตกมาอีกหลายๆกิ่ง พอเขาแตกหลายๆกิ่งแล้วก็จะทำให้มีผลิตพวกดอกออกผลเมล็ดพันธุ์อีกเยอะแยะแต่แปะเป็นลม เอาไงดีจ๊ะเนี่ย อันนี้ก็ เป็นเสาวรส ที่ซื้อมาจากตลาดแล้วมาเพาะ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 เอาไว้ ส่วนของน้องบีน่าจะใกล้ติดดอกแล้วเราก็หวังว่าน้องบีให้เสาวรสมา ลัง ลังนึง หลายลูกด้วย อันนี้เราก็จะพยายามเลี้ยงไว้ พันไว้กับ ต้น หม่อน อันนี้หม่อนดำออสตุรกีของน้องหนวดนี่เว้ยนี่เราอัดมาตอนมีแสงแดดพอดี พอดีพัสดุเพิ่งมาส่งไงก็เลยรีบอัดก่อน อันนี้หม่อนไต้หวันสตรอเบอรี่ของน้องหนวดเราก็จะเลี้ยงเขาเราจะตอนกิ่ง เราจะเลี้ยงน้องหนวดให้เจริญเติบโตงอกงามเลี้ยงน้องหนวดให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้พี่พี่จะเลี้ยงน้องหนวด เลี้ยงน้องปอ เลี้ยงให้ดีเลย <laughs> จะให้กินน้ำหมักทุกวันทุกวันเลยจะบอกให้ อืม เลี้ยงตัวนี้ด้วย อ่ะตัวเนี้ย ตาเอ๋ <laughs> เวลาแม่ร้องเพลงอะห้ามเอาขาหน้ามาอุดหูนะไม่เอานะรู้ป่ะจ๊บหืม <laughs> มันจะต้องอาบน้ำน้ำเหม็นที่เป่งเนี่ย <laughs> นอนอยู่ด้วยกันเนี่ยดมไปเหม็นมากเลย <laughs> เออ เดี๋ยวเอาไปผัด อุ้ย น่ากินมากเนี่ยสดสดปลอดสารเนี่ยจะบอกให้ สุดยอดไหมไปติดตามกดติดตามน้องบีได้ คลิปนี้เรา ปล่อยก่อน ปล่อยก่อนเลย อุ้ยป้าจะพาชมสวนมันแดดมันมาเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงนะเดี๋ยวปล่อยก่อนพรุ่งนี้ปล่อยคลิปก่อน ไปแล้วฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคนทุกช่องให้ความรู้นะให้ความรู้ความรู้ใหม่ๆ กับพวกเรากลุ่มรักการปลูกทั้งหมดเลย ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวนเห่าห้าวหวนหวนทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่านผู้ชม อีอีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราไปแล้ว เดี๋ยวเอาไปทำกับข้าวให้ป๊าป๊ากับแม่กิน ขอบคุณน้องบีมากๆแค่นี้นะ